ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็พอดีไปสั่งของนะใน Shopee นะครับผม สั่งการ์ดสุ่มนะการ์ดที่เขาที่เขาเคยเปิดแพ็คมาแล้ว แล้วก็เขาจะเอ่อเป็นการ์ดระดับดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับผมก็เอามาใส่ ใส่ซองแล้วก็ แพ็คไว้นะครับแล้วก็ตั้งราคาแล้วก็ใครจะซื้อก็กดสั่งนะครับ สิบถึงสิบห้า ใบนะประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูร้านนะครับแป๊บนึงนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวเราซื้ออะไรจากร้านไหนเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะนี่นี่นะครับผม ร้านนี้นะครับหกสิบเก้าบาทนะสั่งไปแล้วก็ รวมค่าส่งหักอะไรด้วยก็เหลือเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมนี่นี่นะครับ นี่นะครับที่ที่สั่งไปนะครับ นี่นี่นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าฟรีนะครับชิ้นส่วนเสื้อผ้าของเบอร์เดนโดซินวาด้วยนะครับผมมีทับยี่ห้าด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเพียงซื้อกล่องสุ่ม แบบใดก็ได้นะครับผมได้รับสิทธิ์หนึ่งฟรีหนึ่งกล่องต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับผม เนี่ยเขาบอกนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับผม นี่นะครับผมจะมีปรับอ่าอะไร อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมผมก็เลยสั่งมาหนึ่งชุดนะเออนี่นี่นะครับผมนี่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเข้าไปดูได้นะในร้านนี้นะครับผม ร้านนี้นะเออนี่ร้านนี้นะโอเคนะครับผมมา ครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันนะครับผม แต่ถ้าแบบเราซื้อแบบเป็นซองมามันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะเออวิวแบบ open open เลยนะครับผม อ่าครับผมนี่นะครับผม ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะเออเป็นซองเปล่านะ นี่นะครับผมโอ้เขาจะแพ็คแบบนี้มาให้นะครับผมนี่เป็นร้านเขานะครับ นี่เขาจะแพ็คแบบนี้มาให้นะ อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เขาบอกว่าเขาจะใส่ใส่ซองมาให้หมดเลยนะครับผม อ่านี่นะครับ นี่ครับใบแรกก็จะเป็น โดมินิกนะครับผมคาเวิร์ดเลวินนะครับผมนี่ของทีมชาติอังกฤษนะครับยูโรสองพันยี่สิบนะครับผม นี่นะครับการ์ดก็สภาพประมาณนี้นะก็ได้อยู่นะ มันอยู่ใน ในซองนะครับผมนี่ประมาณนี้เป็นของพานินี่นะครับผม นี่นะครับผมโมเสกนะครับยูฟ่ายูโรสองซุกเกอร์นะครับนี่ประมาณนี้ ครับ <coughs> ใบที่สองนะครับผมเป็น select นะครับผมเป็นจอร์จินโญ่นะครับผมเป็น select น่าจะปีสองพันสิบเจ็ดหรือเปล่า นี่นะครับผม ออกปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม select นี่นะประมาณนี้ครับ ใบที่สามนะครับผมเป็น เบอร์เบอร์ทานตาโอเล่นะครับผมเอสตันวิลล่านะครับ มีปี ประมาณนี้นะนะครับ มี run number หรือเปล่า ไม่ run นะครับ นี่ใบที่สี่นะครับผมเป็น อีซักนะครับผมอเล็กซานเดร์อีซักนะครับผม อ่าเป็นท็อปเมอร์ลินนะครับผม Heritage นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมจะเป็นการ์ดคละนะครับผมคละของยี่ห้อของรุ่นด้วยนะผสมผสมกันนะครับผม นี่ก็เป็น คูลิบารีนะครับผม Select ปีสองพันยี่สิบสองอ่านะครับผม แล้วก็ใบนี้นะโอ้มีมีทับใส่ top load มาด้วยนะครับสงสัยน่าจะเป็น ใบ พิเศษนะครับผมอันนี้เป็นวลาดิเมียร์นะครับผม คอฟ คูโฟนะครับคูโฟ ครับผม ปานินี่นะครับผมสกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นใครว่า เจียนซูนะครับเจียนซูนะครับผมเป็นนักเตะจีนนะครับผม ชังคาโร่นะครับเป็นของชังคาโร่นะครับปีสองพันสิบเก้านะครับ อืม ไม่ run นะครับผม ครับผมแล้วก็ใบนี้นะครับเป็นพรามนะครับพรามนะครับผมอาดัมลาลาน่านะครับผมไบตันแอนด์โฮปอันเบียนนะครับ นี่นะครับไม่ run number นะ นี่นะครับผมพานินี่นะ แล้วก็ใบนี้ก็เป็นพรามเหมือนกันนะครับเป็น มิคาเอลอันโตนิโอนะครับผมเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม ไม่ run number นะครับผมเป็นพานินี่นะครับผม ก็ใบสุดท้ายนะครับผมโอ้โหใส่ใส่ top load ด้วยนะครับใส่ซองมาแล้วแล้วก็ใส่ top load ให้ด้วยนะครับผมเป็น เป็น Prime นะครับผม เป็นการ์ดเลเซอร์นะครับผมเบลเยียมนะครับ ยานวานซองเกนนะครับฟีฟ่า World Cup สองพันยี่สิบสองกาตาร์นะครับผมอ้อเป็นเบอร์เป็นใบ run นะครับผมนี่โอ้โห เป็นใบ run นะครับผมเย้นะครับได้ใบ run มาหนึ่งใบคุ้มๆนะครับผม เป็นหกสิบหกทับเก้าสิบเก้าโอ้โหเลขสวยมากนะครับผมนี่ เออหกหกทับเก้าเก้านะครับผมนี่นะครับผม เป็นฟานินี่ Prime นะครับผม สองพันยี่สิบสองฟีฟ่า World Cup กาตาร์สองพันยี่สิบสองนะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับผม run number ด้วยโอเคนะครับผมได้ run number มาหนึ่งใบนะครับผม การ์ดทั้งหมดนะครับผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใบนะครับผมสิบใบนะครับผมมี run number มาหนึ่งใบโอเคนะครับผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็พอใจนะครับกับสินค้าที่ได้มานะครับผม แต่ถ้าเราซื้อเป็นซองมาเปิดมันจะได้ feel นะครับ feel ในการเปิดนะครับอันนี้เขาเปิดมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราได้มาได้ของดีมาด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมและคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน TikTok และ YouTube นะครับผมถ้าใครชอบในการเปิดการ์ดก็กดติดตามเลยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ yeah.